สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนวันนี้คุณครูจะมาแนะนำเทคนิควิธีการคิดเลขเร็วให้กับเด็กๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้กันเรามาทำความรู้จักกันก่อนนะคะคุณครูชื่อครูนันนรินทร์โปร่งทองจากโรงเรียนวัดไซโสพลปราสาททองโอสถสงเคราะห์อำเภอบางไทรสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพระนครศรีอยุธยาเขตสอง สาระสำคัญในวันนี้นะคะคือการบวกจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักที่มีผลบวกมากกว่าสิบ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนกันนะคะเด็กๆเรามาทบทวนคู่สิบก่อนนะคะเด็กๆพร้อมหรือยัง หนึ่งเท่ากับสิบลบเก้า สองเท่ากับสิบลบแปด สามเท่ากับสิบลบเจ็ด สี่เท่ากับสิบลบหก ห้าเท่ากับสิบลบห้า หกเท่ากับสิบลบสี่ เจ็ดเท่ากับสิบลบสาม แปดเท่ากับสิบลบสอง เก้าเท่ากับสิบลบหนึ่ง เก่งมากค่ะเด็กๆ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนรู้กันนะคะคุณครูมีเกมมาให้เด็กๆได้เล่นกันเกมของครูมีชื่อว่าเกมจับคู่สิบค่ะคุณครูมีตัวเลขให้นักเรียนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เลขห้าของเราจะมีสองจำนวนนะคะ หก เจ็ด แปด และเก้าค่ะเด็กๆพร้อมที่จะเล่นหรือยัง พร้อมแล้วนะคะคุณครูจะยก จำนวนขึ้นมาหนึ่งจำนวนแล้วให้เด็กๆตอบครูว่าคู่สิบของจำนวนนั้นคือเลขอะไรนะคะ เริ่มเลยนะคะ จำนวนแรกของเราคือเจ็ด เด็กๆตอบครูสิคะคู่สิบของเจ็ดคืออะไรคะ เก่งมากค่ะคู่สิบของเจ็ดก็คือสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับสิบ หรือสิบ เท่ากับเจ็ดบวกสามนะคะ ตัวต่อไปค่ะ พร้อมหรือยังคะ สองค่ะ คู่สิบของสองคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ คู่สิบของสองคือแปด แปดบวกสองเท่ากับสิบ หรือสองบวกแปดเท่ากับสิบ ห้าค่ะ เด็กๆคิดว่าคู่สิบของห้าคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ คู่สิบของห้าคือห้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ อีกหนึ่งจำนวนนะคะ หนึ่ง คู่สิบของหนึ่งคืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ คู่สิบของหนึ่งก็คือเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับสิบหรือหนึ่งบวกเก้าเท่ากับสิบ อีกจำนวนหนึ่งนะคะ สี่ คู่สิบของสี่คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะ สุดยอดเลยค่ะ คู่สิบของสี่ก็คือหก หกบวกสี่เท่ากับสิบ หรือสี่บวกหกเท่ากับสิบ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเด็กๆพร้อมหรือยังคะ เราจะเริ่มทำแบบฝึกกันนะคะ เราจะเริ่มเรียนรู้เนื้อหากันนะคะ การบวกจำนวนหนึ่งหลักกับจำนวนหนึ่งหลักที่มีผลลัพธ์มากกว่าสิบโดยใช้เทคนิคคู่สิบ แปดบวกหก แปด บวก หก คู่สิบของแปดคืออะไรคะเด็กๆ คู่สิบของแปดก็คือสองเรานำสองออกจากหกนะคะ มารวมกับแปดเป็นสิบตรงหกก็จะเหลือสี่ ดังนั้นแปดบวกหกมีค่าเท่ากับสิบสี่ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ห้าบวกเจ็ด ห้า บวก เจ็ด คู่สิบของห้าคืออะไรคะเด็กๆมีใครตอบครูได้บ้างคะ คู่สิบของห้าก็คือ ห้าเก่งมากค่ะเรานำห้าออกจากเจ็ด มารวมกับห้า เจ็ดเหลือสองดังนั้นห้าบวกเจ็ดมีค่าเท่ากับสิบสอง เก้าบวกสี่ เก้า บวก สี่ ใครตอบครูได้บ้างคะว่าคู่สิบของเก้าคืออะไร ใช่ค่ะคู่สิบของเก้าก็คือหนึ่ง นำหนึ่งออกจากสี่ สี่เหลือสาม ดังนั้นเก้าบวกสี่มีค่าเท่ากับสิบสาม เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ต่อเลยนะคะ แปดบวกเจ็ด แปด บวก เจ็ด คู่สิบของแปดคืออะไรคะ คู่สิบของแปดก็คือสอง ถูกต้องค่ะ นำสองออกจากเจ็ด เจ็ดจึงเหลือห้า ดังนั้นแปดบวกเจ็ดมีค่าเท่ากับสิบห้าสุดยอดเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะเจ็ดบวกเก้า เจ็ด บวก เก้า คู่สิบของเจ็ดคืออะไรคะ คู่สิบของเจ็ดก็คือสาม นำสามออกจากเก้า เก้าเหลือหก ดังนั้นเจ็ดบวกเก้ามีค่าเท่ากับสิบหกค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาเริ่มทำแบบฝึกกันนะคะแต่ก่อนที่จะทำคุณครูฝากผู้ปกครองช่วยดูแลเด็กๆนะคะในการฝึกด้วยนะคะว่าทำถูกต้องไหมหรือว่าผู้ปกครองจะทำแข่งกับเด็กๆก็ได้นะคะ เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะข้อที่หนึ่ง A แตกเมื่อกี้คุณครูมีรูปภาพมาให้ดูแต่ตอนนี้เด็กๆไม่มีรูปภาพอยู่ในมือแล้วจะทำยังไงดีล่ะคะ ครูแนะนำให้ใช้นิ้วของเราเนี่ยแหละค่ะนิ้วทั้งสิบของเราเนี่ยนะคะในการคิดคำนวณ แล้วทำยังไงอ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะคะ แปดบวกห้า เด็กๆนำแปดเอาเก็บไว้ในใจ นำห้าขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วเด็กๆตอบครูสิคะว่าคู่สิบของแปดคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะคู่สิบของแปดก็คือสองเราหักสอง เหลือเท่าไหร่คะเหลือสาม ดังนั้นแปดบวกห้ามีค่าเท่ากับสิบสามเก่งมากค่ะ ข้อต่อไปเลยนะคะ เจ็ดบวกหก เด็กๆต้องเอาเลขอะไรขึ้นมาคะเอานิ้วอะไรขึ้นมาคะ ถูกต้องค่ะเอาหกขึ้นมานะคะ เจ็ดบวกหก คู่สิบของเจ็ดคืออะไรคะ ใช่ค่ะคู่สิบของเจ็ดก็คือสามเด็กๆหักออกสามเลยค่ะเหลือสามดังนั้นเจ็ดบวกหกมีค่าเท่ากับสิบสามถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะ พร้อมหรือยัง ผู้ปกครองทำแข่งกับเด็กๆด้วยนะคะ พร้อมนะคะข้อต่อไปค่ะ เก้าบวกสี่ เด็กๆนำนิ้วขึ้นมาสี่นิ้ว คู่สิบของเก้าคืออะไรคะ ใช่ค่ะคู่สิบของเก้าก็คือหนึ่งเด็กๆหักออกหนึ่งนิ้วค่ะดังนั้นเก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามใช่ค่ะ ข้อถัดไปนะคะ สามบวกเก้า สามบวกเก้าเด็กๆต้องเอานิ้วขึ้นมากี่นิ้วคะ เก้านิ้วค่ะ คู่สิบของสามคือ อะไรคะ คู่สิบของสามก็คือเจ็ดเด็กๆหักออกไปเจ็ดนิ้วค่ะเหลือสองดังนั้นสามบวกเก้า เท่ากับ สิบสองเก่งมากค่ะเอผู้ปกครองทำทันเด็กๆไหมนะ ข้อถัดไปนะคะ หกบวกแปด นำแปดขึ้นมาค่ะ เอ๊ะนิ้วยังไงดี อ่ะหกบวกแปดนะคะ คู่สิบของหกก็คือ สี่ค่ะถูกต้อง เด็กๆหักออกสี่เหลือสี่ดังนั้นหกบวกแปดมีค่าเท่ากับสิบสี่ พอจะเข้าใจกันหรือยังคะเดี๋ยวเราทำต่อเลยนะคะ เจ็ดบวกห้าอ้าวคราวนี้คุณครูให้เด็กๆลองทำด้วยตัวเองก่อนค่ะ เด็กๆได้คำตอบเท่าไหร่คะ เจ็ดบวกห้าคู่สิบของเจ็ดคือสาม ดังนั้นเจ็ดบวกห้ามีค่าเท่ากับสิบสอง อันนี้เด็กๆลองแข่งกับผู้ปกครองดูนะคะ ถ้าใครชนะ ถ้าเด็กชนะ ครูอนุญาตให้ขอรางวัลได้จากผู้ปกครองหนึ่งชิ้นค่ะ สองบวกเก้า สองบวกเก้านำนิ้วขึ้นมาเก้านิ้ว คู่สิบของสองคืออะไรคะ คู่สิบของสองก็คือแปดถูกต้องค่ะ เด็กๆหักออกไปแปดเหลือหนึ่งดังนั้นสองบวกเก้ามีค่าเท่ากับสิบเอ็ดถูกต้องค่ะ พร้อมหรือยังคะข้อต่อไปเลยนะคะ แปดบวกแปด คู่สิบของแปดคืออะไรคะ คู่สิบของแปดก็คือ สอง ดังนั้นแปดบวกแปดเท่ากับสิบหก ใช่ค่ะ เอ๊ะเมื่อกี้ลืมถามเลยใครชนะระหว่างเด็กกับผู้ปกครอง ข้อต่อไปค่ะ ห้าบวกหก ห้าบวกหก คู่สิบของห้าคืออะไรคะ คู่สิบของห้าก็คือ ห้าใช่ค่ะ ห้าดังนั้น ห้าบวกหก มีค่าเท่ากับสิบเอ็ด อีกสักข้อหนึ่งนะคะ แปดบวกสี่คราวนี้เรามาแข่งกันสามคนเลยคุณครูด้วยเด็กๆด้วยแล้วก็ผู้ปกครองด้วย ใครเสร็จก่อน ได้รางวัลจากผู้ปกครองค่ะ แปดบวกสี่คู่สิบของสี่ คู่สิบของแปดคือ สองเด็กๆหักออกสองนะคะดังนั้นแปดบวกสี่มีค่าเท่ากับสิบสอง เป็นอย่างไรบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมก่อนจบวันนี้ครูหวังว่าเด็กๆทุกคนจะมีความสนุกในการบวกเลขโดยใช้เทคนิคคู่สิบนะคะฝากผู้ปกครองดูแลเด็กๆให้ฝึกคิดเลขบ่อยๆเพื่อให้เด็กได้เกิดทักษะและเกิดความรู้ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ